ธนาคารกรุงไทยเปิดแคมเปญเงินฝากประจำ Krungthai Zero Tax Max นะครับผลิตภัณฑ์เงินฝากปลอดภาษีรับดอกเบี้ยเต็มๆเมื่อปฏิบัติตามเงื่อนไขนะครับโดยคลิปวิดีโอนี้นะครับเปิดบัญชีเงินฝากประจำ 24 เดือนรับดอกเบี้ยสูงเลยนะ 2.6% ต่อปีนะครับโดยเปิดให้ฝากตั้งแต่ 1,000 บาทถึง 25,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับจุดเด่นของผลิตภัณฑ์เงินฝากนะครับจากธนาคารกรุงไทย 1 เงินฝากปลอดภาษีรับดอกเบี้ยแบบเต็มๆนะครับ 2 สามารถฝากโดยการตัดบัญชีอัตโนมัติได้ไม่ต้องไปฝากที่ธนาคารทุกเดือนนะครับ 3 นะครับเงินฝากปลอดภาษีมีให้เลือกหลายแคมเปญในคลิปวิดีโอนี้จะพาท่านมาเลือกแคมเปญ 24 เดือนอัตราดอกเบี้ย 2.6% นะครับจริงๆมันมีทั้งหมด 3 แคมเปญด้วยกันนะครับ แต่แตกต่างเดือนกันนะครับ อัตราดอกเบี้ยนะครับสำหรับ 24 เดือนนะครับจำนวนเงินเปิดบัญชีนะครับขั้นต่ำ 1,000 บาทสูงสุด 25,000 บาทนะครับ แล้วก็อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 2.6% ต่อปีนะครับโดยเงื่อนไขก็คือ เงินฝากประจำปลอดภาษีคุณจะต้องฝากเท่ากันทุกเดือนเดือนละ 1 ครั้งเป็นระยะเวลา 24 เดือนนะครับฝากขั้นต่ำ 1,000 บาทสูงสุดไม่เกิน 25,000 บาท หลายท่านงงหมายความว่ายังไงหมายความว่าสมมุตินะครับวันนี้คุณไปเปิดบัญชีเงินฝากนะครับฝากไป 1,000 บาทคุณต้องฝากจำนวน 1,000 บาทนะครับ เดือนนี้แล้วก็เดือนหน้าไปจนถึงครบ 24 เดือนนั่นเองคือ 1,000 บาท 1,000 บาท 1,000 บาทไปจนครบนะครับ ห้ามขาดเด็ดขาดนะครับแต่กรณีการขาดฝากต้อง สามารถขาดฝากได้ให้ไม่เกิน2ครั้งเรียกว่าอารุ่มอร่วยให้ไม่เกิน2ครั้งนะ ถอนก่อน3เดือนธนาคารจะไม่จ่ายอัตราดอกเบี้ยเงินฝากฝากตั้งแต่3เดือนขึ้นไปหากถอนก่อนครบกำหนดก็คือยังไม่ครบกำหนด24เดือนถอนแล้วนะครับแต่ฝาก3เดือนขึ้นไปนะถือว่าทำผิดเงื่อนไขธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ยออมทรัพย์และหักภาษีณที่จ่าย ผู้ฝากเงินปลอดภาษีนะครับสามารถเปิดบัญชีเงินออมรายเดือนปลอดภาษีได้เพียงบัญชีเดียวเท่านั้นคราวนี้นะครับเพื่อกันลืมนะคุณไปเปิดบัญชีนะครับเงินฝากประจำนะครับตัวนี้นะเงินฝากประจำปลอดภาษีปุ๊บ คุณขอให้เขาหักบัญชีนะคุณมีอีกบัญชีหนึ่งบัญชีกรุงไทยนี่แหละนะครับเป็นบัญชีธรรมดาที่เตรียมเงินสดรอไว้ เพราะว่าบัญชีตัวนี้ไม่ให้ฝากแบบเต็มจะไม่ให้ฝากแบบ100,000อะไรเงี้ยฝากไม่ได้นะมันต้อง ค่อยๆค่อยๆเป็นระยะเวลานะครับเพราะนั้น ต้องมีบัญชีหนึ่งเป็นบัญชีออมทรัพย์สำหรับหักนะครับแล้วก็ทำเรื่องหักไปทุกๆเดือนนะครับคุณก็ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้มันก็จะหักเงินเข้าไป ออมนะครับอย่างเช่นคุณตั้งหักทุกเดือนนะฝาก 1,000 บาท 1,000 บาทมันก็จะฝากจนครบก็ ป้องกันการลืมนะครับ จะได้ไม่ลืมเนาะ เอกสารการเปิดบัญชีเพียงบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดที่ยังไม่หมดอายุ ใบเดียวก็สามารถเปิดบัญชีได้นะครับ ส่วนกรณีบัตรประจำตัวแบบสมาร์ทการ์ดที่ไม่สามารถอ่านข้อมูลได้ก็สามารถใช้เอกสารอื่นอย่างเช่นสำเนาทะเบียนบ้านหรือนะครับบัตรที่ออกโดยหน่วยงานของรัฐนะครับ มีรูปถ่ายพร้อมระบุเลขประจำตัวประชาชนที่ยังไม่หมดอายุ เช่น บัตรประจำตัวข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ พนักงานองค์การรัฐ หนังสือเดินทาง แล้วก็ใบขับขี่นะครับ แค่นี้เองก็สามารถที่จะไปเปิดบัญชีได้แล้วนะครับ